สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ในเรื่องของสมาชิกในครอบครัวนะครับ แล้วก็ความรักความผูกพันของสมาชิกในครอบครัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่านะครับ สมาชิกในครอบครัวเนี่ยของเรานะครับ ประกอบไปด้วยใครบ้างนะครับนะ แล้วก็ความรักความผูกพันของแต่ละคนเนี่ยนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยไป
คุณพ่อคุณแม่คะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
เราจะไปบ้านคุณยายกัน
แม่ว่าก็ดีนะ นานๆครอบครัวของเราจะได้มาเจอกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
เย้ <laughs> ดีใจจังเลย แล้วครอบครัวของเรามีใครบ้างคะ
ครอบครัวของหนูมุกก็มีพ่อ แม่ หนูมุก และก็น้อง เป็นสมาชิกในบ้านจ้ะ บางครอบครัวอาจจะมีปู่ ย่า ตา ยาย ลุง ป้า และญาติคนอื่นๆอีกจ้ะ
แล้ว ญาติของเรามีใครบ้างล่ะคะ
ญาติ คือ ผู้ที่มีความสัมพันธ์กับครอบครัวของเราจ้ะ มีด้วยกันสองฝ่าย คือ ญาติฝ่ายพ่อ และญาติฝ่ายแม่ ซึ่งประกอบไปด้วย ปู่ ก็คือ พ่อของพ่อ ย่า คือ แม่ของพ่อ ตา คือพ่อของแม่ ยาย คือแม่ของแม่ ลุง คือพี่ชายของพ่อหรือแม่ ป้า คือพี่สาวของพ่อหรือแม่ น้า คือน้องของแม่ อา คือน้องของพ่อ
เฮ้ย อย่างนั้น หนูมุกก็เป็นลูกของพ่อกับแม่ พ่อของหนูมุกก็ต้องเป็นลูกของปู่กับย่า ส่วนแม่ของหนูมุกและน้า ก็เป็นลูกของตากับยาย หนูมุกจึงเป็นหลานของปู่ ย่า ตา ยาย และน้า อ๋อมีอาด้วยใช่ไหมล่ะคะ
<laughs> ใช่แล้วล่ะจ้ะหนูมุก ทั้งหมดน่ะเป็นญาติผู้ใหญ่ของเราจ้ะ หนูมุกเป็นเด็ก ก็ต้องให้ความเคารพและเชื่อฟังท่านนะลูก
ค่ะแม่
เมื่อเราอยู่รวมกันเป็นครอบครัว ทุกคนในครอบครัว ต่างก็มีบทบาทหน้าที่ต้องรับผิดชอบ ในฐานะสมาชิกของครอบครัวนะจ๊ะ
ในแต่ละครอบครัวจะต้องมีหัวหน้าครอบครัว คอยดูแลความเป็นอยู่ของคนในครอบครัว บางครอบครัวจะมีพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัว แต่ครอบครัวของเราแม่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวร่วมกับพ่อ ทั้งพ่อและแม่ดูแลความเป็นอยู่ของพวกเราทุกคนในครอบครัว
ส่วนตัวลูกเอง นอกจากต้องเคารพและเชื่อฟังพ่อและแม่แล้ว ยังต้องรู้จักช่วยเหลือตนเอง และช่วยทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ เช่น ช่วยล้างชาม ช่วยรดน้ำต้นไม้ ช่วยเลี้ยงน้อง เพื่อเป็นการช่วยเหลือพ่อแม่อีกทางหนึ่งจ้ะ
การที่สมาชิกทุกคนในครอบครัวต่างรู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง จะทำให้ครอบครัวอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะจ๊ะ
ค่ะ หนูมุกจะเป็นเด็กดี จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ ครอบครัวของเรา
อ่านะครับ เราก็มาสรุปเกี่ยวกับความรักและความผูกพันในครอบครัวกันนะครับ ก็จะเริ่มต้นกันที่สมาชิกในครอบครัวกันก่อนนะครับอ่าสมาชิกในครอบครัวนะครับอ่าทั้งฝ่ายคุณพ่อและฝ่ายคุณแม่นะครับอ่านะครับ ฝ่ายคุณพ่อนะครับ คุณพ่อก็จะมีอ่าคุณปู่นะครับ คุณปู่เนี่ยก็คือพ่อของพ่อเรานะครับ เราเรียกว่าคุณปู่นะครับ ส่วนคุณย่านะครับ คุณย่าก็คือแม่ของพ่อเรานะครับ เราเรียกว่าคุณย่านะครับ ก็คือผู้ที่ให้กำเนิดพ่อเรามานะครับอ่าส่วนฝ่ายคุณแม่นะครับอ่าก็คือคุณตานะครับ คุณตาเนี่ยก็คือพ่อของแม่เรานะครับอ่าส่วนคุณยายนะครับ คุณยายเนี่ยก็คือแม่ของแม่เรานะครับ ก็คือผู้ให้กำเนิดแม่เรามานะครับอ่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยครับก็เลยอ่าสร้างครอบครัวด้วยกันนะครับ แล้วก็มีลูกอ่าลูกนี่แหละครับก็คือตัวเรานะครับ ครอบครัวบางครอบครัวจะไม่เหมือนกันนะครับอ่าบางครอบครัวเนี่ยก็มีลูกหลายคน บางครอบครัวก็มีลูกคนเดียวนะครับ แต่ครูจะอธิบายถึงในกรณีที่มีลูกอ่าสองคนอย่างเงี้ยนะครับอ่าถ้าคนเดียวก็คือลูกคนเดียวเลยนะครับ ก็คือลูกนะครับ แต่ถ้ามีลูกสองคนอ่าเราจะเรียกยังไงนะครับอ่าลูกคนแรกนะครับ ก็จะแทนตัวเองว่าพี่นะครับ ส่วนลูกคนที่สองนะครับ เกิดมาคนที่สองก็จะกลายเป็นน้องนะครับ นั่นคือสมาชิกในครอบครัวนะครับ ต่อมานะครับก็คือ ความรักและความผูกพันนะครับของสมาชิกในครอบครัวนะครับอ่าเริ่มต้นจากอะไรครับ ก็คือมีความเกี่ยวโยงนะครับทางด้านสายเลือดนะครับ เช่นพ่อแม่ลูกหรือญาติฝ่ายพ่อญาติฝ่ายแม่อย่างเงี้ยนะครับ มีการเกี่ยวโยงกันแล้วนะครับนะครับ ทางด้านสายเลือดนะครับ ต่อไปนะครับ ครอบครัวของเรานะครับ จะต้องมีความรักใคร่สามัคคีกันไม่ทะเลาะกันนะครับ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับอ่าต่อไปนะครับ ในเวลาว่างนะครับ หรือในแต่ละวันก็จะต้องมีกิจกรรมนะครับต่างๆบ้างนะครับ เช่นอาจจะไปเที่ยวกันนะครับในวันหยุดนะครับ พักผ่อนนะฮะหรือ อาจจะ รับประทานอาหารร่วมกันที่บ้านก็ได้นะครับอ่า ต่อไปนะครับ ในครอบครัวนะครับจะต้องมีน้ำใจนะครับ รู้จักเสียสละนะครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับอ่าส่วนตัวเราก็สามารถช่วยได้นะครับ ก็คือช่วยงานพ่อแม่บ้างนะครับ เท่าที่กำลังเราทำได้นะครับ วัยของเรานะครับ สามารถทำอะไรได้บ้างเอ่ยนะ นักเรียนนึกซิอ่าเราอยู่บ้านเราได้ช่วยพ่อแม่ทำอะไรบ้างนะครับ อ่ามีบ้างไหมเอ่ย ต่อไปนะครับก็คือนะครับ สำหรับผู้ใหญ่นะครับ พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรานะครับอ่า เขาก็มีหน้าที่ในการอบรมสั่งสอนนะครับ ลูกหลานนะครับ ให้เราเนี่ยเป็นเด็กดีนะครับของคุณพ่อคุณแม่นะฮะ ต่อไปครับ อ่า พ่อแม่นะครับคอยดูแลนะครับ เอาใจใส่เราตั้งแต่เล็กจนโตนะครับ จนถึง ช่วงปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ยัง ได้ เกี่ยวกับให้การศึกษาพวกเราด้วยนะครับ ให้เราได้มาโรงเรียนนะครับ ได้พบเจอเพื่อนนะครับ ให้เราได้มีความรู้นะครับ นั่นคือเกี่ยวกับความรักและความผูกพันของสมาชิกในครอบครัวของเรานะครับนักเรียน
เป็นยังไงครับวันนี้ เราก็สนุกกับการเรียนกันมาเต็มที่เลยใช่ไหมครับ แล้วก็ได้ประโยชน์มากมายเลยนะครับกับน้องๆนะครับนักเรียนนะครับทุกคนนะครับที่ได้เรียนกันวันนี้นะครับ เราก็จะได้เห็นถึงความสำคัญในครอบครัวของเรากันแล้วใช่ไหมครับว่าพ่อแม่เนี่ยนะครับญาติพี่น้องนะปู่ย่าตายายของเราเนี่ยมีความสำคัญต่อชีวิตเรายังไงนะครับอ่ะนะครับคุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ